วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Artcam Pro เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะมีไฟล์อยู่สองตัวนะครับ คือโปรแกรม Artcam Pro เก้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็โปรแกรม ซี เอ็น ซี นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราคัดลอกโปรแกรม Artcam Pro ไปได้เลยนะครับ คัดลอก ไปได้เลย ต่อมานะครับให้เราคัดลอกไปไว้ที่ Drive C ของเรานะครับ Drive C แล้วก็ไปหาที่ Program Files นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราก็วางได้เลยครับ กดที่ continue นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่สำเร็จมาแล้ว เราจะได้ไม่ต้องแก้ไฟล์อะไรทีหลังนะครับ เป็นตัวไฟล์ที่มาสำรองไว้ก่อน แล้วก็ค่อยไปติดตั้งแอปลงมาทีหลังนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้น Artcam Pro เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ที่ Program Files ของเรานะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราไปที่ Program Files ซี เอ็น ซี นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปเลย แล้วก็ไปที่ Artcam ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Artcam เหมือนเดิม แล้วก็ดับเบิลคลิกต่อ ต่อมานะครับ ให้เรามองหาคำว่า Setup นะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกที่ Setup ได้เลย แล้วก็กดโอเคนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ New ตัวนี้นะครับจะเป็นให้เรายอมรับในการติดตั้งของมัน แล้วก็กด I execute แล้วก็ไปที่ next นะครับ แล้วก็ next ไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการไว้จัดไว้ของโปรแกรมเรานะครับ เมื่อกี้เราได้คัดลอกโปรแกรมของมันไปไว้ที่ Program Files แปดสิบหก แล้ว ทับซ้อนไปที่ไฟล์ Artcam แล้วนะครับ ให้เรากด install ไปเลยนะ รอสักครู่นะครับ เป็นการลงโปรแกรมอยู่ ต่อมานะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากด yes ไปเลยเลย โอเค เมื่อมันขึ้นหน้านี้ครับ แสดงว่าลงสำเร็จแล้วก็กด finish ไปเลย ก็ finish รอสักครู่ นี่เป็นการลงสำเร็จนะครับ จะขึ้นหน้านี้มาแล้วก็กด finish ไปเลยเลย จากนั้นนะครับ เมื่อเราออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าโปรแกรม Artcam Pro จะได้ลงมาติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้เรา ทำการเช็คโปรแกรมโดยการดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ เพื่อเป็นการเปิดไฟล์ดู โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมของเรานะครับ เป็นการใช้งานเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณครับ